คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาของชุมชน และเป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาพัฒนาและต่อยอดในอนาคตสืบไป
การทำคายมงคล ถ่ายทอดโดย คุณยายบุญยงค์ อินทโสภา บ้านหนองหว้า หมู่ที่ห้า ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว การทำคายมงคล นิยมทำใช้ในงานมงคลที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เช่น งานบวช งานบุญต่างๆ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง ใบตอง สอง ธูปจำนวนสิบดอก สาม เทียนจำนวนสิบเล่ม สี่ ดอกพุดจำนวนสิบช่อ ห้า เงินเหรียญบาทจำนวนห้าเหรียญ หก ถ้วยขนาดเล็กหรือแก้วน้ำจำนวนหนึ่งถ้วยหรือหนึ่งแก้ว เจ็ด ลำต้นหญ้าคาจำนวนสองต้น แปด ข้าวสาร เก้า พาน สิบ น้ำสะอาด ขั้นตอนการทำคายมงคล ตัดลำต้นหญ้าคาให้มีความยาวประมาณสิบเซนติเมตร จำนวนสองอัน จากนั้นใช้มีดเจาะช่องลำต้นหญ้าคาตรงกลางหนึ่งอัน แล้วนำลำต้นอีกอันสอดเข้าไป ฉีกใบตอง ความกว้างประมาณสิบเซนติเมตร พับใบตองให้เป็นซองพลู ดังภาพ นำดอกพุดจำนวนสองช่อใส่ที่มุมทั้งสองข้างของซองพลู นำเทียนจำนวนสองเล่มใส่ที่มุมทั้งสองข้างของซองพลู นำธูปจำนวนสองดอกใส่ที่มุมทั้งสองข้างของซองพลู โดยให้ปลายธูปทะลุซองพลูและปลายธูปทะแยงไขว้กันดังภาพ นำไปวางบนพานที่มีข้าวสาร ถ้วย และหญ้าคาจัดไว้ดังภาพ ทำให้ครบห้าชุด เติมน้ำสะอาดลงค่อนถ้วย นำเงินเหรียญบาททั้งห้าเหรียญวางลงไประหว่างซองพลูดังภาพ จากนั้นโยงด้ายสายสิญจน์จากพระพุทธรูปไปยังพานดังภาพ จัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมใช้งานดังภาพ ขอขอบคุณ คุณยายบุญยงค์ อินทโสภา จัดทำโดยลูกหลานบ้านหนองหว้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ